สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 6 กันยา 256 เนาะ วันนี้รถคลิก idle stop เนาะคลิก 125i มาติดนะครับตอนกลางคืนแล้วคันที่ 2 เนาะ หน้าร้านเลยเนาะ ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจบิดรูกุญแจพังเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้นะครับ เปิดปุ๊บแทงเนาะ เดี๋ยวผมจะมากดล็อกกันขโมยให้ดูนะครับ กดล็อกปุ๊บ อยู่ๆมีคนมาเปิดรูกุญแจ ร้องเลยสตาร์ทไม่ติด บิดกลับก็ไม่หยุดหยุดตรงเนี้ยหยุดเนี่ยถูกปลดล็อกเนาะ วันนี้ก็ติดไปอีกคันเนาะคลิก 100i คลิก 125i เนาะนี่ครับครับอ๋อสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผีสตาร์ทรถเราไป เราเห็นพอดีเฮ้ยเขาขโมยรถเราให้เรากดปุ่มปลดล็อก รถก็ดับเราก็ตามเอารถมาเนาะ กันขโมยราคา 1,200 นะครับ รับประกันให้ 1 ปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะโอเคครับดีครับ